โอ้
係
ห้องงอยห้องงอย
ของ
น่ารักมากๆเลยครับผมก็จริงๆแล้วหลังจากที่เห็นก็แบบว่ารู้เลยว่าทุกคนแบบว่า รอเรามานานแล้วก็ได้มาหาทุกคนแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ
咁佢話見到都知道大家其實等咗我哋好耐㗎啦，咁但係見到大家咧都非常之開心啊！
嗯，咁除咗咧有呢個影片之外咧，大家手上面咧都拎住呢一個特別嘅手幅嘅。咁當然都希望佢哋都可以一齊同你哋拎住一樣嘅手幅，你哋特別為佢設計嘅。
เดี๋ยวเรามา อันนี้คือที่แฟนคลับออกแบบให้นะครับ เดี๋ยวเรามายืนแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนคลับดีไหมครับ
係，對於
ได้เลยครับ
咁多 fans 啦，為你哋做咗咁多唔同嘅驚喜啦，有冇咩特別嘅説話都想同喺呢個時候啦，情深地同？
ครับก็ จากวันแรกสุดเลยที่
อย่าลอง
เราได้ทำงานด้วยกัน เราได้มา มีแฟนๆอย่างพวกคุณ มาอยู่ข้างๆพวกเราเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เราสองคนก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่า เราสองคนก็ ทำอย่างเต็มที่มาตลอด
ใช่แล้ว
ใน part ของ การเล่นซีรีส์การทำการแสดงเนาะก็ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ อาชีพเราสองคนซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่เลยแหละแล้วก็เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักๆที่เราสองคนทำสิ่งนี้ก็คือเพราะว่าพวกคุณเนี่ยแหละเพราะว่ามีพวกคุณคอย support มีพวกคุณคอยช่วยมีพวกคุณคอย รักพวกเราสองคนอยู่นะครับผมก็ขอบคุณ มากๆนะครับที่ ให้เราสองคนมีโอกาสมาฮ่องกงในวันนี้ ดังนั้นเราสองคนก็จะพยายามทำผลงานมาฝากเรื่อยๆแล้วก็จะพยายาม เป็นแบบนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็มาเจอทุกคนเรื่อยๆนะครับ
咁啱啱ภูวิน咧，佢就話咧，咁其實咧，我哋ปอน同ภูวิน咧都行咗呢個 journey 啦，其實呢個路程都行咗好耐啦。咁由第一日開始一齊做嘢嘅時候啦，咁就已經有 fans 嘅支持啦。咁佢都冇諗過會可以嚟到今日嘅呢一步嘅。咁佢話佢哋咧嚟緊咧都會繼續盡力去拍戲嘅。
ดูท่าคนที่
咁呢個係佢哋職業嘅一部分啦，其實亦都係佢哋人生嘅一個好大嘅一個部分啦。咁而佢哋會咁樣做咧，其實都係因為有 fans，因為有大家，因為有大家一直以嚟嘅愛啦，同埋支持。咁佢都非常之多謝大家嘅愛同埋支持啦。咁佢都亦都好多謝大家俾機會佢哋可以嚟到香港呢度同大家見面。
係啱啱咧就同大家一齊講咗我愛你哋俾佢哋聽啊嘛！我哋而家講多一次喺呢個時候咁浪漫咁 sweet 嘅時候，同我哋講多一次好唔好啊？我數一二三啦！
เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับมาบอกรักกับทั้งคู่อีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
一、二、三。
<laughs> 有fans 嚟啦。
แต่วันแรกจนถึงวันนี้คือมันมีความหมายเสมอ ผมยังจำได้อยู่เลยว่าวันแรกที่เราสองคนแบบว่าเริ่มจากศูนย์เนาะตอนแรกที่แบบว่ายังไม่ได้มีแฟนๆเยอะขนาดนี้ครับผมแต่ว่าวันนี้เราได้เห็นแล้วครับว่าทุกคนรักเรามากครับผมเราก็รักทุกคนเหมือนกันครับ
咁佢頭先就話啦，就好似其實好似佩穎頭先講嘅一樣啦，咁又一直都有佢哋呢個路，佢哋一直行，佢哋一直行嘅呢段路咧，其實一直都有唔同嘅意義喺入面嘅。佢哋由可能由零開始啦，去到開始嘅時候咧，就冇。
我哋聽翻譯慢慢講俾未識泰文嘅朋友聽，好唔好啊？
咁咧，佢就由零開始啦，由最初開始就冇咩 fans 啦，去到慢慢又越嚟越多嘅 fans 嘅 support 啦，咁佢都非常之多謝大家。
好，知道咧，大家好愛好愛佢哋，有好多唔同嘅説話想同佢哋講嘅，但而家咧都先俾佢哋休息一陣，一陣翻出嚟再同大家見面，好唔好啊？
เดี๋ยวขอเชิญลงจากเวทีก่อนนะครับทั้งคู่ลงจากเวทีก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ。